ฮะ
ชี้ใส่มาเลย
พวกเรามีปืนสองคนก็ช่วยร่วมมือยิงกันเนาะจะได้ไม่ต้อง
หมูหัน วะ อะไรชลบุรีกับบุรีรัมย์เหรอ อ๋อ
ยิงยิง
ยิงเลยจ้า ไม่อย่า แม่ทำไมต้องถ่ายวิดีโอด้วยครับ
กี่เลยใช่ไหม
ไม่ฉีดแล้วนะกะลง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใส่รีบบึ่งมาเลยวะ เห็นบอก
ท่านขอฉีดได้ไหม
แต่ฉีดไม่ได้ลูกฉีดไม่ได้
ฉีดไม่ได้ฉีดไม่ได้ลูกไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
พี่โฟไม่ฉีดลูก
ย่าง
ฮะ
ย่างย่างย่างเลยให้ย่างเสร็จก่อน
ถ้าทอดเสร็จแล้วก็
ย่าง
ย่างย่าง
ถ้าย่างเสร็จแล้วก็ฉีดได้
ไม่ได้ไม่ฉีด เจ้าคุณ
ฉีดลูกแทนเหรอเนี่ย น้อยก็ฉีดเจ้าคุณแทน
เขาเล่นไปเถอะเล่นในน้ำเล่นบ้านไม่เป็นไรหรอกเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ สวัสดีก่อนมาสวัสดีป้านิดก่อน สวัสดีลุงน้อยด้วย
ถือตัวอะไรมาลูกนี้
ตัวอะไร
โทมี่
โทมี่
พี่เฟ
พี่เฟกกับพี่เฟรมไปตลาดเดี๋ยวมาลูก
นะถ้าไม่อนุญาตอะลูก
เอาละ
ต้องโยมตี
ปูน้ำเราทำไมน้ำมันเปิดทำไมน้ำวันนี้น้ำเราทำไมมันตรงอ่ะน้ำเปิดอ่ะ ทำให้เรา
โอ้ก็
แรง
ก็ไอ้นี่มันน้ำถังนี่ไม่ใช่เหรอไอ้นี่ใช่มันเป็นน้ำถังไม่ใช่เหรอพอสูบ
เนี่ยดูเนี่ยมันนี่ก่อนเฮ้ย เนี่ยเราได้เนี่ย
ยิงซุปเปอร์แรงเลย
เนี่ย
ดูดิใครยิงสูงกว่ากัน โอ้ยยิงนิดเดียวเอง
โอ้ ยิง
เขาเรียกป้าจ๋า
ปีหน้าไม่ไปแล้ว
ว้าย
ปีหน้าไปปีใหม่ดีกว่า ช่วงหน้าหนาวดีกว่า อาบน้ำมาแล้ว3 เที่ยวอ่ะ
ระวัง ระวังลื่นนะลูก
เช้าก็
แล้วคุณจะไปไหน
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างเนี่ยในชลบุรีเจอพัทยา
สนุกไปหาย่า
เอ้าพีระ เหลือเที่ยวกลางคืนไม่ใช่เหรอไปมายัง
แต่ยายไม่มา
แม่ขอกินน้ำหน่อยครับ
ใช่เดี๋ยว พอไปแล้วจะติดใจ
มันต้องไปเที่ยวกลางคืนด้วยนะ
เดี๋ยวไม่ถึงพัทยาใช่ไหม
ใช่
อืม
ดูเสร็จ
แล้วเดี๋ยว ถ้างั้นเอาเป็น โจมตีความแรงไหมเป้ พอพอพอ เธอดูดิแล้วคราวนี้เธอก็โจมตีแรงสุดๆเลย
ใช่ อะไรก็ว่าอย่างนี้ เสร็จแล้วพวกเราต้องยิงมันแล้ว
เรื่องที่น่ายินดีของคนไทยไปแล้วนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ใกล้จะสิ้นสุดเทศกาลสงกรานต์แล้วค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะนี่พระดาวพระดาวพระดาว
เอาเลยโจมตี
พูดความแรง
บอสอย่าเธอเจอบอสเหรอ
ตัสสะภะคะวะโต
ไปเจอกัน
คนนี้จะให้พลังนี่นะ
นั่นไงแล้วเธอสู้ทำไมอ่ะ
นะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เหรียญมันก็ เฮ้ยเดี๋ยวใส่กระสุนก่อนเขาใส่กระสุนก่อน พิว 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 พิว
ทันทีนะถ้ามันมาข้าจะยิง เข้าใจไหม
How are you today?
I'm fine and you? I'm fine and you? โฟกัส โฟกัส โฟกัส
I'm 6 years old. He
I'm ready. I'm going to drive
เอานี่ไป ยิงมันเลย
คุยแจ้ได้
เฮ้ย
แปลง
นี่แน่
ไม่น่า
ว้าว
ช่วยด้วย And go help.
What are you doing?
And
What are you doing?
And go
เ
เฮ้ยพ่อเรามาแล้ว
แม่
ไม่ใช่
นี่เปิดให้ผู้ชาย
มันคือสีฟ้าเราไปเช็ดดูกัน
เป็นความชอบของ
ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นผมว่าจะหล่อไม่หล่อหล่อได้ก็ดี ไม่หล่อแต่ก็มีความมีแต่ผมว่าพอสู้ได้
ไหนอะภูกันอะ ภูกัน ภาพภูกันอยู่ไหนอะ
นี่จะไปเชื่ออารมณ์
ฮะภูกันอยู่ไหน
เชื่อความ
ภูกันนี้ภูกัน
เปลี่ยนแปลงเยอะ
อันนี้ไม่ได้ของเฟรมใช่เฮ้ยมียางลบด้วย ทำไมมันไม่มีกบเราอยู่นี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 ่ กบเรา
นี่ไงเอามาเก็บ
เอามัน
เก็บไว้ลูก อันนี้ของพี่โฟ
เจ้าคุณ
ไม่
ครับ
ขอเป๊ปซี่ขวดหนึ่ง
อ่ะเอาให้
ต้องถอนให้คน
สองขวดก็ได้
กระบวนการ
แต่เจอสมิงเจอสมิง โจรสลัดมีดาบด้วย เราเห็นโจรสลัดมีดาบด้วย โจรสลัด